เนื้อน้ำตกไปทำกันเลยค่ะ ซาร่าหมักเนื้อด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอม และน้ำมันเล็กน้อย หมักทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงแล้วนำลงไปย่างค่ะ เราจะย่างประมาณ 70-80% ไม่ต้องให้เขาสุกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปรวนอีกครั้งหนึ่ง ย่างค่ะ ใครสะดวกแบบหม้อทอดไร้น้ำมันก็จัดไปนะคะ กลิ่นนี้หอมมากๆเลย แอบกระซิบว่าซาร่าใช้เนื้อสูตรเดียวกันกับที่ทำเนื้อย่างเมื่อวานนี้ จะบอกว่าเนื้อ 1 กิโลนี้สามารถทำได้ถึง 3 เมนูเลยค่ะทุกคน ย่างเนื้อเสร็จแล้วเราก็หั่นเนื้อเตรียมไว้นะคะ แล้วไปปรุงกันค่ะ ซาร่าใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อย พอน้ำเดือดก็ใส่เนื้อตามด้วยพริกป่นข้าวคั่ว มะนาว น้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่ผัก ซึ่งจะมีหอมแดง ต้นหอม ผักชีฝรั่ง และสะระแหน่ สะระแหน่นะคะ ไม่ใช่สาระแหน่ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง พร้อมเสิร์ฟค่ะ แซ่บมากๆเลย จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ ฟินกันทั้งบ้านเลยค่ะ